ประวัติสส.อิ่มธีรัตน์ สำเร็จวานิชหญิงแกร่งว่าที่รมช.มหาดไทย ในคณะรัฐมนตรีแพทองธาร หลังจากมีการเปิดเผยโผคณะรัฐมนตรี ของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรโดยรายชื่อคณะรัฐมนตรี แพทองธารหนึ่งที่คาดว่า จะได้ดำรงตำแหน่งในรัฐบาล มีรายชื่อตามครบทุกกระทรวงหนึ่งในชื่อใหม่ๆที่มาปรากฏตัวในโผโครงรอบนี้หนึ่งในชื่อที่น่าสนใจคือสส.อิ่มธีรัตน์ สำเร็จวานิชสส.กรุงเทพมหานครหนึ่งเดียวของพรรคเพื่อไทยที่มีชื่อเต็งนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประวัติสส.อิ่มธีรัตน์ สำเร็จวานิช ธีรัตน์ สำเร็จวานิชกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเป็นสสเขต 18 จังหวัดกรุงเทพมหานคร เกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2522 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายวิบูลย์ สำเร็จวานิชอดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตลาดกระบัง พุทธศักราช 2518 และนางทองดีสำเร็จวานิชมีพี่น้อง 8 คน ก่อนเข้าสู่วงการการเมืองเธอเคยทำงานอยู่แผนกพัฒนาบุคลากร ฝ่ายยุทธศาสตร์การจัดการเรียนรู้แก่ผู้บริหารระดับสูงธนาคารกสิกรไทย ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2554 สังกัดพรรคเพื่อไทย ในเขตเลือกตั้งที่ 20 เขตลาดกระบัง อันเป็นฐานเสียงของครอบครัว โดยสามารถเอาชนะนางสลวยเลิศกิมสูญจันทร์ภรรยานายมงคลกิมสูญจันทร์อดีตสส และสมาชิกบ้านเลขที่ 109 จากพรรคประชาธิปัตย์ไปได้ ประวัติการศึกษาสส.อิ่มธีรัตน์ สำเร็จวานิช ปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยวูเลนกอง ออสเตรเลีย ปริญญาเอก Education Professional Doctorate มหาวิทยาลัยเซ็นทรัลควีนส์แลนด์ ออสเตรเลีย ประสบการณ์การทำงานสส.อิ่มธีรัตน์ สำเร็จวานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร อดีตคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร อดีตคณะกรรมาธิการการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมการผู้ประสานงานฝ่ายค้านชุดที่ 25 อดีตกรรมการสมาชิกสหภาพรัฐสภา อิภู อดีตประธานสภาวัฒนธรรมเขตลาดกระบัง คณะกรรมการผู้ประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลชุดที่ 24 ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้บริหารฝ่ายพัฒนาบุคลากร ธนาคารกสิกรไทย